เดี๋ยวพี่ลงน้ำก็พอ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโชคดีได้ โชคร้าย วันนี้เรามีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเก้าท่านมากติกาที่หนึ่งอ่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่าผมใส่มาแล้วนะครับไม่ได้คิดสดไม่ได้คิดสด
สดสดเลยสดน้ำ
ไม่ได้คิดสดนะครับอ่ากติกาที่หนึ่งใครที่ ใส่ กางเกงในสีดำ ตกรอบ เอาเปิดหัวเปิดหัว
ผมใส่บ็อกเซอร์
ผมใส่บ็อกเซอร์อ่ะบ็อกเซอร์สีอะไร
สีดำ
โอ้โหดำไหมเนี่ยโอ้ตาย โอ้สีอะไรโอ้สีเทาเอาเหรอ โอ้ดำเต็มเต็มไป
นี่แหละเนี่ย
สามคน
โอ้ตกรอบเร็วดิ
ผมจะเอาออกแค่หนึ่งคนนะครับตกรอบแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมีกติกาสำรอง ใครที่นับได้เลขสิบสามตกรอบเริ่มจากบูม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
เอาแหวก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 
เขาหน่อย
แหวกเอาวิ่งวิ่งวิ่งสามสองหนึ่งไป
เกือบแล้ว
และคนตกรอบก็คือคุณบูม กติกาที่สอง ใครที่ โสด เข้ารอบ เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครเอาพิสูจน์มีไหมแฟน
มีไม่มีอะไร
โอเคผมเชื่อผมเชื่อคนนี้
กล้าว่าว
คุณมีเมียแล้วไม่ต้องอันนี้ล่ะ
ยังไม่ได้จดทะเบียนครับ
ไม่ได้ครับมีแฟนผมว้าวโสด เข้ารอบ
บอสแยกกันอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะคนที่เข้ารอบยืนรอด้านหลัง อ่ะคนที่
หน่อยพามีเมีย
อ่ะยืนไว้ทุกคนมีโทรศัพท์ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะให้โทรหาแฟนนะครับ ถ้าเกิดว่าแฟนใครรับสายเป็นคนสุดท้าย ตกรอบตอนนี้ทุกคนมีโทรศัพท์อยู่ในมือแล้ว สาม สอง หนึ่งเริ่มโทร แล้วใครจะรับก่อนโทรแล้วก็เปิดลำโพงนะครับเปิดลำโพง
รับเร็ว
ถ้ามีเสียงใครแล้วก็ถอยหลังนะครับ
รับก่อนเร็วเร็ว
ชูมือขึ้น
ฮัลโหลอ้าวรับแล้ว
เอาชูมือ
รับโอ้
พูดให้เขาพูดหน่อย
เฮ้ยว้าวเร็วว้าวว้าวว้าวฮัลโหล
โอเค รับร้อยร้อยร้อย
ตายบัก
ยังยังนี่ยัง นี่ยัง
รับแล้วครับรับแล้วของผมรับ
อ่ารับแล้วนะไหนไหนขอเสียงหน่อยฮัลโหลครับมีใครพูดไหมถ่ายรายการอยู่ครับอันนี้อันนี้แฟนพี่ต้นหรือเปล่าอันนี้แฟนผู้สาวพี่ต้นหอมครับ เอาเมียจ๋าโทรมาเนี่ยมีโทรกลับด้วย
เฮ้ย
ฮัลโหลครับอ่าไม่ทราบว่าคุณเป็นโอ้น่าจะเป็นเมียครับ อันนี้เป็นแฟนพี่ต้นหอมป่ะครับ
ไออุ่นดูป้ายุ้ยเร็ว
โอ้ยกูตาย
เป็นเมียป่ะ ท่านได้รับทองคำอ่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ หยอกหยอก รับไม่รับเอาสามคนนี้ยังชิงกันอยู่อ้าวไอ้เหี้ยตอบแล้ว
โอ้ยย้ำจังสิมึงก็บ่รับ
ให้เขาโทรมาได้ไหม
ได้หมดได้ทุกวิธียังไงก็ได้ขอให้ติดต่อกันได้
บัญญัติจังสิมึงก็บ่รับ
เขาโทรมาเดี๋ยว
เอาเปิดลำโพงนะเปิดลำโพงให้ฟังเสียงเขานะถ้ามีเสียงเขาเมื่อไหร่ก็คือเข้ารอบเลย
บัญญัติจังสิคือบ่รับ
เดี๋ยวให้
บัญญัติจังหนึ่งคือกูโทษเสีย
เอาแล้ว
ทำไมโทรไม่ได้วะ
เฮ้
เน็ตไม่มีปะวะ
ย เออรับแล้วครับรับแล้ว
ไหนไหนไหน
รับแล้วรับแล้วถอยมา
รับแล้ว
ใครครับใครพูด แฟนคุณแตดไหมครับเนี่ย
บอแมนแมน
โอ้ เหลือสองคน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 ครับตอนนี้เอาแล้วใครจะรับใครจะได้คุยกับแฟนก่อน ผมจะบอกให้นะครับชีวิตคนเรานะครับ ควรที่จะทำให้การติดต่อมันง่ายนะครับและถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมา จะทำยังไงถามว่าถ้าผมยกตัวอย่างสมมุติว่าพวกคุณกำลังตกอยู่ในอันตรายแล้วคุณก็จะโทรหาแฟนพวกคุณได้ไหม นี่เป็นการทดสอบความพึ่งพาอาศัยของแฟนคุณและตัวพวกคุณเองด้วยนะ เนี่ยปล่อยให้โทรศัพท์ไม่มีเน็ตได้ยังไงอ้าวใครจะเช่ารอบตอนนี้เหลือสองคนแล้ว แล้วปกติคุณเค้กอะโทรหาแฟนบ่อยไหมผมถามก่อนสัมภาษณ์ก่อน
โทรครับแต่ว่าเขาทำงานอยู่ครับตอนนี้
ส่วนใหญ่ก็คืออ๋อเขาทำงานมันเป็นเวลากี่โมงเนี่ย ห้าโมงแล้วโอ้โหยังทำงานอยู่อะคุณล่ะ
ผมเน็ตไม่มี
โอ้เน็ตไม่มีแค่นั้นเองแค่แค่เน็ตไม่มีใช่ไหม ว้าวคุณเข้ารอบคุณเข้ารอบรอบคุณเค้กตกรอบ เอาเพื่อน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 ปลอบใจเขาหน่อยแฟนเขา เอาเด้อเพื่อนเด้อ ใช่แล้วก็ให้เพื่อนเพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้มเอาแบบชมคอนเสิร์ตได้ไหมแบบโยนไปเลยอ่ะ
บอก
เออมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มัวนะอุ้มอุ้มอุ้มเอาเพื่อนเพื่อนช่วยกันอุ้ม
ยกหน่อยยกหน่อย
เอาช่วยกันคนละแรง
โอ้โห
สามสองหนึ่งแอน
เอาให้พ้นนะเว้ย
ไป คุณเค้กตกรอบ กติกาในรอบต่อไป เอาเรามีของครับรอบนี้ขอเชิญทีมงานเอาของมาให้หน่อยนิ่งนะเอาคุณตาล โอ้ยแชมป์เก่านี่เอาให้ให้แชมป์เก่าเขาเดินมาเดี๋ยวนี่ให้เขาเชิญมาโชว์นี่เอ้ยเฮีย
เตะดีตกน้ำใช่ปะวะ
แม่งได้เป็นแชมป์แล้วไม่เล่นต่อเลย อ่ะ เรามีของอยู่ในนี้นะครับอ่ะลองนับดูมีจำนวนกี่คนตอนนี้
หนึ่งสอง
สาม สี่ห้า
หก เจ็ด
ตอนนี้เรามีผู้เล่นทั้งหมดเจ็ดท่านนะครับและเรามีของทั้งหมดเจ็ดอย่างให้ทุกคนหยิบได้เลย เอาละครับตอนนี้ทุกคนได้ของอยู่ในมือแล้วเป็นไอเทมลับพิเศษนะครับสำหรับรอบนี้ใคร ที่
เจ็ด
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเถอะ
สวนเลยอ่ะ สวนเลยอ่ะ
ได้ มีดตกรอบ
ตั้งบ่หมัน ดีนะกูเอามีด
เอารู้สึกยังไงครับตกรอบแล้วอ่ะพูดก่อน
อีกแล้วบ่
เอาไป
ไปไป
อุ้ม อุ้มไหวปะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้จัดการตัวเองจัดการตัวเองตีลังกาได้ไหมพี่
โดนเลยโดนเลย ตั้งบ่หมัน
เอาไปแล้วไปแล้วบดแล้วจุด
รองเท้ารองเท้า เฮ้ย ไม่ได้ตีลังกาในกล้อง
ผู้ตกรอบคือพี่เมย์ กติกาในรอบต่อไป ใครที่ ได้ ตะกร้าตกรอบ
โอ้
เอาเชิญ
สังหารตัวเอง
โอ้โห คุณต้าตกรอบ กติกาในรอบต่อไป ใครที่ มี ภาชนะ ที่มี น้ำหนัก หนักที่สุดตกรอบ
น่าจะกูแล้วล่ะ แต่แต่อย่าจะเกาจะเกานักแล้ว
อ้าวด็อกเตอร์ เอาพูดอะไรสักหน่อยหนึ่ง
นักระบำนี่มาเนี่ย
ว่าได้เงินไปผากลูกอยู่บ่ได้ซ้ำห้าขว
ไป จัดการตัวเอง ด็อกเตอร์อ๋องตกรอบ กติกาในรอบต่อไปใครที่
ถือไว้แต่ถือไว้แบบนี้
มีภาชนะ เบาที่สุดตกรอบ
แตกแล้วดอก
อ้าว
มาแล้ว
พูดอะไรสักหน่อย
ไปบ้านแล้ววะ
ไปจัดการตัวเอง
ไป สังหารตัวเอง
คุณแต่ตกรอบ พร้อมจะฟังกติการอบต่อไปแล้วใช่ไหม
พร้อมครับ
ใครที่ ยืน ตรงกลางตกรอบ เอ้า
สังหารตัวเอง
ประโยคสุดท้ายก่อนกลับบ้าน
ความหวังของหมู่บ้านเลยเนี่ย
จัดการตัวเอง
เฮ้ยไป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 
พี่ต้นหอมตกรอบ กติกาในรอบต่อไป ใคร ที่ ยืนอยู่ ทาง ขวา ตกรอบ
บักสงตก
คุณละแหละ แต่ยังไม่ใช่รอบชิงนะครับรอบนี้ ยังไม่ได้นะ
โอ
จิบหายแล้วเหลืองแล้วก็ไป
้ยังไง
ไม่ใช่ดิ ผมอ่านกติกาใหม่ก่อน คนที่ยืนขวาตกรอบแล้วคนที่ตกรอบแรกได้ขึ้นมาชิงแทน นับได้เลขสิบสามตกรอบ
สิบ สิบสอง
และคนตกรอบก็คือคุณบูม เปลี่ยนคุณบูมเอาแท็กมือเอาดึงเพื่อนขึ้นมาก่อน
เอาขึ้นเองเลยแล้ว
โอ้โหผู้ท้าชิงครับ
สู้
อ่าอันนี้
อย่าลืมไปเด้อ
อันนี้เป็นรอบชิงครับเอาคุณสงคุณสงจัดการตัวเองก่อน
เฮ้ยสองร้อย
สามสองหนึ่งป้าย
อย่าลืมไปได้อย่าลืมไปได้
คุณสงกรานต์ตกรอบ และในวันนี้เราก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศ คนที่ได้ชิงในรอบนี้ก็คือ คนที่ได้ชิงในในรอบนี้ก็คือคุณโบแมกมา และคุณคำไผ่ เย่ เอาละครับ ผมจะให้ทุกท่านเป่ายิงฉุบกันใครชนะยังไม่บอก เป่ายิงฉุบกันก่อน
มา
ปั๊บ
ไป
ใครชนะ
ผม
อ่าคุณชนะนะคุณแพ้นะ
ครับ
ผู้เล่นที่อยู่ข้างล่างที่ตกรอบไปแล้วนะครับเราจะเปิดให้ทุกท่านอยู่เลือกฝั่งนะครับใครเลือกถูกฝั่งจะได้แชมป์รับเงินสองร้อยบาทเอาเลือกฝั่ง อันนี้เลือกแล้วใช่ไหม
เลือกแล้วครับเลือกแล้วเอาเลย
โอเค
ผมเลือกคำไผ่อยู่แล้ว
เลือกแล้วครับ
อันนี้ฝั่งชนะนะกติกาของเรานะครับตั้งใจฟังนะครับผมอาจจะสับสนนิดนึง
ให้ผู้เล่นที่ชนะการเป่ายิงฉุบเลือกว่าจะซ่อนเหรียญไว้ที่มือซ้ายหรือมือขวาจากนั้นให้ผู้เล่นที่ซ่อนเหรียญไว้บอกกับผู้ทายว่าเหรียญอยู่ที่มือไหนจะบอกความจริงหรือโกหกก็ได้แล้วให้ผู้ที่ทายตัดสินใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
คุณคำไผ่ยื่นมือออกมาคุณ เอาเหรียญเก็บไว้ ที่มือซ้ายหรือมือขวา
เตียงเอาเก็บไว้ในมือซ้าย
ตัวเสือตัวเองอยู่แล้ว
เชื่ออยู่แล้ว เชื่อเตียงอยู่แล้วเตียงเอาไว้มือซ้ายดิ
วัดใจเลยนี่วัดใจเลย เดี๋ยว
อย่าเพิ่งนะผมให้คิดก่อนไง อ่ะลองอยากถามอะไรเขาไหมอ่ะ
อยากถาม
อ่ะอ่ะถาม
เจ้าบ่ได้เอาไว้มือขวาแล้ว
บ่บ่เตียงเอาไว้ในมือซ้ายดิ
อ่ามือซ้ายเนาะ
ผมใช้ตัวช่วยถามลูกทีมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
มันเป็นการตัดสินใจของคุณคนเดียว
อ่า
คุณจะ เชื่อเขาไหม
แต่ผมรู้สึกว่า ผมเชื่อเขา
อ่ะเชื่อ
ผมมั่นใจตัวเขาอยู่
อ่า
ว่าคนอย่างเขาไม่น่าโกหกผมได้ใช่ไหมพี่
อ๋อไม่น่าโกหกได้ คิดว่าคือเขาพูดความจริง
อ่าผมคิดว่าเขาพูดความจริง
โอเค อ่ะคราวนี้ ขอยืนยันคำตอบ คุณเชื่อหรือไม่เชื่อครับ
ผมเชื่อคุณไผ่ครับ
มือซ้าย มีเหรียญ หรือไม่อ่ะอันนี้เอาลงไว้ก่อนนะเรามาลุ้นไปด้วยกันนะ
แน่นอน มีมีมี
ถ้าเกิดมีฝั่งนี้ชนะถ้าเกิดไม่มี ฝั่งนี้ เป็นฝ่ายชนะ อ่ะคุณคำไผ่เปิด คุณนะ และผู้ที่ได้แชมป์วันนี้ก็คือ บูมมาร์คเมอร์ อ้าวผู้ตกรอบวันนี้จะต้องโดนลงโทษ กติกาของผู้ที่โดนลงโทษก็คือให้ แชมเปี้ยนเรา เอาโคลนทาหน้าแล้วก็ถ่ายรูปลงเฟซปรับเป็นผู้โปรไฟล์หนึ่งอาทิตย์
นักก็มาแข่งอีกตัวนี้
อ้าวจกโคลนขึ้นมาที่ข้างล่างมีไหม
มามาพี่มา
เค้กเค้กจะเข้าไป
สังหารสังหาร
มาไป
แชมป์มาแจก
อีแชมป์
และรางวัลผู้โชคดีของเราในวันนี้ก็คือคุณบูมได้รับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท ต้องขอขอบคุณนะครับจากทางเต็นท์มังกรนะครับผมนะครับใครอยากได้รถมือสองนะครับอย่าลืมนะครับออกรถง่ายนะครับต้องติดต่อไปที่เต็นท์มังกรเท่านั้นนะฮะโอ้โห ตบมือ เอารับไว้
รับไว้ค่ะรับไว้ค่ะ
อ่ะ รู้สึกยังไงตอนแรกตกรอบแรกเลย
ใจหายครับผม รอบรอบก่อนนี้ตกเป็นคนเกือบสุดท้ายครับ แต่มารอบนี้ตกเป็นคนแรกรู้สึกใจหายเลยโอ้โหเบิร์ดแหละว่าได้แล้วเงี้ย
สุดท้ายพลิกละ
พลิกล็อกครับไม่คิดว่าจะได้ขึ้นมาแก้ตัวครับผมขอบคุณมากๆครับ
นี่แหละครับผมเกมผู้โชคดีและผู้โชคร้ายไม่ว่าไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นมากผู้ โชคร้ายครับต้องโดนลงโทษตามกติกาของเรา
เตรียมถ่ายรูปเด้อเตรียมถ่ายรูปเด้อ ทีมถ่ายรูปเต็มเลยครับ
อ่า
ตาน
เอาท่า
ไม่มา
อ่า กล้องกล้องกล้องแล้ว
มามา
นั่นแหละนั่นแหละเอานั่นแหละตั้งตั้งแบบอุลตร้าแมนนะโบ อ่าหันหน้าไปโน่น
สั่งอยู่วะเนี่ย
อ่าแล้วอ่าแล้วอ่าแล้ว
ผมล้างได้ยัง
ล้างได้เฮ้ยยังดิมาเอาไปไปจ่อกล้องก่อนเฮ้ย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 เร็ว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  เฮ้ย อีพีหน้าไม่เล่นอยู่น้ำแล้วอีเอ้ย เร็วเร็วโอ้โหนี่แหละแชมป์แชมป์โลก เชี่ยยังเปิดอยู่ไปเลยเชี่ยเชี่ยทางแล้วและผู้โชคร้ายในวันนี้ก็คือกูเอง โทรศัพท์พัง และสำหรับวันนี้รายการผู้โชคดีและผู้โชคร้ายขอลาไปก่อนขอบคุณครับ
กระโดดซะนะ กระโดดซะ เฮ้ย
ขยับเข้าไปหน่อยขยับเข้าไปหน่อย
เย้เอาไม่ใช่อยู่ทางนี้ เย้